อะแฮมอะแฮมก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแล้วก็เลือกไปทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่อยู่ผมแซมไซโคนนะครับแล้วก็ปาราฟาเอลนั่นเองนะครับก็วันนี้ดูเกมของ Minecraft นะฮะแน่นอนครับวันนี้ตามชื่อคลิปนะครับวันนี้เราก็จะมาแข่งสร้างบ้านนี่นะครับแต่ว่าบ้านของพี่แชมป์กับพี่เนยนี่นะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยคือชื่อคลิปเนี่ยอะไรหรูอะไรอะไรอะไรแบบอะไรหรูกับไม่หรูนี่นะครับเพราะว่าอะไรไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าวันนี้เราจะมาแข่งสร้างบ้านฉบับแบบ skin ของพี่แชมป์กับพี่เนยนะครับแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนคือมันมีโจทย์อยู่ว่าถ้าใครสุ่มได้ลาวาคนนั้นจะสร้างบ้านหรูนะครับแต่ว่าใครสร้างบ้านใช้น้ำเนี่ยจะสร้างบ้านกากก็คือว่าต้องคือใครที่ใช้ได้ลาวานะครับทุกคนพูดอย่างนี้ก่อนใครที่ได้ลาวานะครับจะต้องสร้างบ้านแบบว่าใช้เฟอร์นิเจอร์ได้ทุกคนก็คือเป็น mod เฟอร์นิเจอร์ที่เราลงมานะครับเป็น mod เฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้นะสามารถใช้ได้หมดนะครับแต่ใครที่ได้น้ำเนี่ยต้องห้ามใช้ mod เฟอร์นิเจอร์ทุกคนต้องใช้บล็อก Minecraft ธรรมดาเท่านั้นแต่ว่าตกแต่งยังไงก็ได้ให้เป็นเฟอร์นิเจอร์เองนะครับแล้วก็มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนี่นะครับก็ใครเชียร์บ้านผมเนี่ยก็วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านพี่แชมป์นะของของปาจะสร้างบ้านพี่เนยเองนะครับนะโอเคใครเชียร์บ้านใครก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันครับใครเชียร์บ้านผมแฮชแท็กหนึ่งนะครับใครเชียร์บ้านปาก็แฮชแท็กสองแล้วกันนะครับมามาสุ่มเลยครับผมปาจะได้บล็อกอะไรฮะอุ้ย
เอ้ย
อุ้ยปาได้ลาวาแสดงว่าผมได้น้ำสินะทุกคนแสดงว่าผมได้สร้างบ้านไม่หลัวครับทุกคนใช่ไหมใช่ไหม
เออ เออ
ทุกคนครับผมสร้างบ้านไม่หลัวครับเออ ไม่นะแสดงว่าวันนี้ผมต้องสร้างบ้านพี่แชมป์โดยห้ามใช้เฟอร์นิเจอร์นะครับแปลว่าบ้านวันนี้บ้านเป็นบ้านพี่เนยสุดหรูไม่ใช่เป็นบ้านพี่แชมป์สุดกาก <laughs> จะร้องไห้นะฮะโอเคมาตามนี้ทุกคนครับมาแต่เราสับเออแต่เราทำเป็นบ้านใต้ดินด้วยนะผมลืมบอกนะครับเป็นบ้านใต้ดินนะทุกคนนะมาพร้อมยังครับพร้อมแล้ว
ขอตรงนี้ พร้อมแล้ว
เริ่มสร้างได้เลยฮะไม่ต้องสร้างใหญ่อะไรมากนะใต้ดินนะครับแบบสร้างธรรมดาก็พอครับทุกคนจะร้องไห้ครับผมต้องสร้างบ้านโดยห้ามใช้เฟอร์นิเจอร์นะครับจะร้องไห้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับผมจะเราเราจะดูกันว่าวันนี้ผมจะสร้างบ้านพี่แชมป์ เค เค เนี่ยสไตล์แบบไหนนะครับต้องแบบว่าเขาเรียกไงสไตล์แบบว่าไม่ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์ Minecraft อะครับทุกคนไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ Minecraft ไม่ต้องใช้เฟอร์นิเจอร์ mod ที่เราลงครับต้องใช้แบบเฟอร์นิเจอร์ Minecraft อะครับจะร้องไห้ทุกคนหรือสร้างไม่ค่อยเป็นนะครับเออเนี่ยเนี่ยเอ้แค่เริ่มมาก็เหมือนหน้าเหมือนพี่แชมป์แล้วครับอืมนะครับอันนี้ก็สร้างพี่ชายผมเองครับอืมก็หน้าเหมือนพี่แชมป์แล้วนะเนี่ยนะฮะพี่แชมป์เขาต้องโล้นๆนิดนึงนะทุกคนนะผมต้องสร้างหน้าหนึ่งบล็อกสองบล็อกนะประมาณนี้นะฮะหน้าพี่แชมป์นะครับแล้วก็ต้องปิดตรงนี้ไว้นะฮะปิดผิว
เราต้องให้พี่
พี่แชมป์ก็หัว
หัวโล้นแป๊บหนึ่งนะ
ปลาพี่แชมป์หัวโล้นไม่นะพี่แชมป์พี่แชมป์
อะ ไม่น้องก็หัวโล้นเหมือนกัน
อ๋อเหรอนี่ของพี่ของพี่แชมป์หัวโล้นเหมือนกันนะทุกคนยังฮะยังไม่หัวโล้นครับทุกคน
นี่ไงพี่แซม
ต้องทำหน้ามาด้วยฮะนี่พี่กำลังเอ้ยปลาไม่ใช่หัวโล้นอันนี้อันนี้ไม่มีหน้าเขาเริ่มไม่มีหน้าแล้วไม่ใช่หัวโล้นนะอันนี้มาครับทุกคนบ้านหน้าพี่แชมป์จะเป็นยังไงทุกคนครับไม่มีใครไม่รู้จักพี่แชมป์แน่นอนดูทรงแล้วใครที่เล่น
นี่ไง
Minecraft นะก็ตอนนี้จะเปิดซีรีส์เกี่ยวกับแบบว่าทำแบบว่าทำแบบบ้านยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยทุกคนครับก็ใครที่บอกว่าอยากให้ผมทำบ้านยูทูบเบอร์คนไหนนะแบบว่าพวก Minecraft ในไทยนะครับเอาแบบว่า Minecraft คนไทยนะครับทุกคนใครอยากให้ผมทำบ้านคนไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะทุกคนครับเช่นแบบว่าบ้านคนนู้นคนนี้นะสามารถทำสามารถ พิมพ์บอกได้หมดเลยนะครับก็อย่าลืมเชียร์ด้วยกันว่าผมกับป้าเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะเองครับเออนะอย่าลืมเชียร์นะครับทุกคนนะโอเคตอนนี้ผมเริ่มทำหน้าพี่แชมป์ก่อนนะครับทุกคนเพราะผมทำไมเขาแปลกๆผมรู้สึกผมเคยสร้างบ้านพี่แชมป์ไปแล้วนะทำไมรอบนี้รู้สึกมันแปลกๆจังวะฮะนี่ผมก็สร้างตาม skin พี่แชมป์จริงเลยนะทุกคนครับนะฮะโอเคผมกำลังออกแบบนะว่าตอนนี้พี่แชมป์ก็จะมีหูฟังเป็นผมสีน้ำตาลนะทุกคนนะผมต้องสร้างหน้าพี่แชมป์เป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็ตรงนี้มาตรงนี้นะครับแล้วก็โอเคหน้าพี่แชมป์ประมาณนี้นะครับเราทำข้างๆก่อนข้างๆให้มันเท่ากันนะทุกคนครับ
ใส่ resource pack ก่อนนะครับลืมใส่
ได้เลย ทำให้มันเท่ากันก่อนครับทุกคนแล้วก็ใส่ตรงนี้นะเป็นสีน้ำตาลนะฮะผมพี่แชมป์ก็จะเป็นคนสีผมสีน้ำตาลทุกคนครับนะฮะหล่อๆนะหล่อๆหล่อๆอย่างผมแล้วใครจะทนไว้เล่าอะไรประมาณนี้ทุกคนนะโอเค
ได้
เรามาเติมต่อผมพี่แชมป์นะครับให้มันดูแบบว่าเกาหลีหน่อยๆนะฮะนี่หน้าเกาหลีเลยเนี่ยนะฮะคือของพี่แชมป์อาจจะแบบว่าจะมอง skin พี่แชมป์ง่ายๆคือว่าเขาจะมีตานะครับแล้วก็จะมีปากเป็นสีขาวประมาณนี้นะคือ skin อย่างเงี้ยคนที่มีปากเป็นสีขาวนะต้องเป็น skin ที่แบบว่าค่อนข้างจะนานมากเลยนะผมว่าสมัยเนี้ยค่อนข้างจะเห็นยากนะครับคนที่มีปากเป็น skin น้ำมันเนาะน้ำมันเนาะนะฮะ
ใช่แล้วครับ
จะเห็นยากๆมากๆเลยนะคนที่มีแบบว่าเป็นแบบ skin มีปากผมจะไม่มีเลยทุกคนนะเห็นไหมเออนะฮะของพี่แชมป์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่มองง่ายๆเลยว่าถ้ามีปากมีตาแดงอะไรเงี้ยพี่แชมป์ชัวร์นะฮะพี่แชมป์เคเคผมของผมชัวร์เลยนะประมาณนี้นะโอเคประมาณนี้ทุกคนครับเป็นไงฮะเริ่มเท่แล้วครับเริ่มแบบว่ามองแบบพี่แชมป์เคเคนะครับโอเคเราลองนับก่อนหนึ่ง
เอาไว้ตาต่างหูตายังไง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับคือหัวเราเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดบล็อกนะผมเคยบอกไปแล้วหลายคลิปนะฮะโอเควางก่อนเลยครับทุกคนวางประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ครับทุกคนมองไปนะฮะผมพี่แชมป์เคเคนะครับคือตอนเนี้ยผมพี่แชมป์เขายังไม่ยังไม่สุดนะครับเพราะว่าหมายถึงหมายถึงว่าผมจะสร้างไม่เสร็จนะครับเพราะว่าเขาจะมี hood นะครับคือว่าจะเป็นเป็นเสื้อกันหนาวไม่ใช่กันหนาวเป็นเสื้อแบบเสื้อ hood ทุกคนคล้ายเสื้อกันหนาวทุกคนครับแต่ว่ามันมันจะมีหมวกไว้ข้างหลังนะแล้วก็จะมีหูฟังนะครับของพี่เนยก็จะแบบว่าจะมี hood เหมือนกันนะของพี่เนยจะมี hood นะจะมีหูฟังเหมือนกันนะเหมือนพี่แชมป์เลยนะครับอันนี้ skin เขาก็จะคือๆครับก็เป็นคู่รักกันครับอืมจะแบบคล้ายๆกันนะครับนะโอเคตอนนี้เราปิดหัวพี่แชมป์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่แชมป์หัวอ่าเห็นเห็นสมองนะครับเราต้องเป็นสมองพี่แชมป์ก่อนนะครับตอนนี้ตอนนี้อยู่ขั้นปิดสมองนะผมนะก็อย่าลืมเชียร์ด้วยกันนะว่าเชียร์ใครนี่นะครับนะก็ตอนนี้ผมเพิ่งอัดถ้าเป็นตอนนี้เวลาปกติถ้าเป็นเวลานี้ก็พี่แชมป์อาจจะลงครับพี่ลุงวันนี้ทุกคนรอติดตามชมได้นะเพราะว่าผมเพิ่งอัดรับใช้ลุงมาเสร็จๆใหม่ๆเลยนะครับเลยผมคิดได้เออว่ะผมอยากสร้างบ้านพี่แชมป์อีกเหรอทุกคนครับแบบว่าสไตล์แบบว่าบ้านหรูบ้านกากอะไรวะนี่ว่าไปนะแต่วันนี้ผมได้ทำการทำบ้านพี่แชมป์กากครับเออนะเฟอร์นิเจอร์แบบไม่ค่อยมีอะไรบ้านเนี่ยทุกคนนะเออนะโอเคประมาณนี้จะแปลกๆไหมทุกคนไม่แปลกเฮ้ยทำไมพี่เนยสวยจังอ่ะโหสวยมากๆแต่หัวโล้นๆนะฮะข้างหลังเนี่ยนะฮะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวดิโหเดี๋ยวเดี๋ยวใจะเย็นใจะเย็น
มีความหัวโล้น นี่นี่ทุกคนนะเป็นไงฮะนี่ครับนี่คือทรงผมหน้าตาของพี่แชมป์นะฮะต่อไปต้องทำ hood ข้างๆนะครับทุกคนจะมีความแบบว่าใช้สีดำนะฮะตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ขึ้นมาถ้าพี่แชมป์ดูคลิปนี้อยู่พี่แชมป์ไม่ต้องกลัวนะครับว่าผมจะสร้างบ้านพี่แชมป์ไม่สวยนะครับผมพยายามจะสร้างสุดความสามารถของผมนะฮะมาดครับมาดมาดครับผมนะเอออะไรเนี่ยเรื่องมือหนึ่งก็มาแล้วผมห้าบาทสิบบาทก็นำให้หมดนะฮะโอเคประมาณนี้ทุกคนครับต่อไปต้องเติมแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเพิ่มสักบล็อกนึงตรงนี้อ่าประมาณนี้ต่อไปต้องเติมสีแดงนะครับทุกคนเป็น
สามารถ
hood ของเขานะนี่ครับสร้างเหมือนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมจำไม่ได้แล้วผมเคยสร้างนานมากนะ skin พี่แชมป์นะเออใครอยากสร้างใครก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมจะเอาคนแบบคนที่คนที่กดไลค์อะครับทุกคนเออใครที่อยากให้ผมสร้างแบบว่าสมมติถ้ามีคนคอมเมนต์มาเนี่ยทุกคนอย่าแบบว่าทุกคนต้องกดไลค์เขาให้เขาแบบขึ้นขึ้น top เมนต์อะไรประมาณนี้ผมจะเห็นง่ายๆเออจะแบบเอาเขามาสร้างอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคพี่แชมป์ก็จะมีหัวตรงนี้ผมฮะนี่นะทุกคนเป็นทรงผมของเขานะฮะเออผมไม่เคยสร้างพี่แชมป์สไตล์นี้นะทุกคนนะอันนี้ครั้งแรกนะครับที่สไตล์แบบว่าทรงผมมีแบบว่ามีความแบบหลาย texture นะฮะอันนี้คือครั้งแรกนะครับปกติผมไม่สร้างอะไรขนาดนี้นะปกติผมจะสร้างง่ายๆนะครับสไตล์แบบแซมมี่อะครับอืมนะฮะโอเคพี่ปาถึงไหนตอนนี้ของพี่ปาตอนนี้ถึงไหนแล้วฮะ
ก็จะสร้างฮูด
เฮ้ย
เนยค่ะ
เฮ้ยของพี่เนยสวยจังเลยอ่ะของพี่เริ่มมาทุกคนครับเริ่มมาเฮ้ยอันนี้ผมครั้งแรกทุกคนนะผมไม่เคยสร้างอะไรที่แบบว่ามีความแบบว่าละเอียดอะไรขนาดนี้นะปกติผมจะสร้างง่ายๆนะทุกคนต่อไปนะครับหูฟังของพี่แชมป์ เค เค นะฮะผมจะพยายามให้ทำพี่แชมป์เป็นหูฟังสีธรรมดาเลยแล้วกันนะคุณครับแบบว่าเป็นแบบแบบสี่เหลี่ยมธรรมดาเลยแล้วกันนะเพราะว่าของพี่แชมป์หูฟังปกติของเขาจะแบบค่อนข้างจะเอ่อรุงรังนะครับไม่ใช่รุงรังมีความ texture หลายอย่างนะครับผมจะสร้างง่ายๆแล้วกันนะโอเคเราลองดูว่าสร้างง่ายๆของผมเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีสีส้มกับสีแดงตรงนี้อ่าประมาณนี้ทุกคนครับฟังง่ายๆสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็มีใครทัก Facebook เนี่ยสร้างตรงนี้ครับแล้วก็ปิดหูฟังไปเลยนะฮะโอเคตรงนี้นะครับประมาณนี้โอเคอันนี้คือหูฟังของพี่แชมป์ เค เค เรานะฮะแล้วก็ลงมาสักเอ่อสองบล็อกนะครับผมต้องผมเป็นคนสร้างอะไรไม่ค่อยตรงอะครับเออผมต้องเลยดูบ่อยๆนะต้องแบบทบทวนบ่อยๆว่ามันตรงกันหรือเปล่านะหนึ่งสองนะครับแล้วก็โอเคหนึ่งสองบล็อกพอนะครับหนึ่งสองอันนี้แค่นี้ก็จะเลยแล้วครับทุกคนครับเป็นไงแค่นี้ก็เลยแล้วนะโอเคถูกแล้วถูกแล้วเออทำอะไรผมนะมาหนึ่งสองตรงนี้นะครับแล้วก็วางเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะเชื้อประมาณนี้ในแอบดูของพี่ปาดิเฮ้ยของพี่เนยสวยจังเลยอะตาเขามีประกายครับแบบวุ้งแววอะครับทุกคนเออโคตรเท่เลยครับ
แล้วค่ะสร้างพี่เนยก็ต้องสวย
เออนะครับพี่เนยสวยคนสร้างก็ต้องสวยใช่ไหมผ้าบอเฮ้ยเป็นไงทุกคนนะครับ skin พี่แชมป์ของเราเสร็จแล้วนะฮะโอ้เป็นไงฮะต่อไปข้อเสียที่ยากที่สุดก็คือว่าผมจะสร้างบ้านแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ยังไงให้มันดูสวยนะแต่ว่าเรานี้เราต้องสร้างบ้านใต้ดินทุกคนครับเพราะว่าเรามีโจทย์มาว่าคือบ้านใต้ดินนะทุกคนห้ามใช้เฟอร์นิเจอร์นะไหมครับให้ห้ามใช้ให้ห้ามใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นบล็อกนะครับโอเคไม่เป็นไรฮะผมจะพยายามไม่ใช้ดูนะครับทุกคนโอเคครับเราต้องเป็นประตูสีน้ำตาลเพราะว่ามันเข้าทรงผมพี่แชมป์นะประมาณนี้ครับเป็นไงพี่แชมป์สวยไหมฮะถ้าพี่แชมป์ดูคลิปนี้อยู่นะน่าสวยจะจัดผมบอกเลยนะโอเคเราห้ามใช้เฟอร์นิเจอร์ใน Minecraft ห้ามใช้เฟอร์นิเจอร์ใน mod นะครับเออผู้ผิดผู้ผิดบ่อยๆไปนะนะไปเป็นไงทุกคนเฮ้ยผมนี่ท้อใจตัวเองจริงๆเลยนะครับทุกคนนะฮะชั้นบนเราจะไม่ตกแต่งอะไรมากเพราะว่าชั้นบนผมไม่ทำนะผมจะทำเป็นบ้านได้ดีแล้วกันนะโอ้โหบ้านผมก็มีน้ำเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขออุดน้ำก่อนแล้วกันนะครับทุกคนมาครับทุกคนนะฮะมาต่อนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ผมได้ทำการแยกห้องมาแล้วนิดนึงนะครับตอนนี้เราต้องปูฝาผนังนะครับเป็นสีน้ำตาลนะเพราะว่าพี่แชมป์เขาจะเป็นทรงผมสีน้ำตาลเข้าธีมเลยแต่ว่าไม่ต้องห่วงทุกคนครับมันต้องมีสีแดงแน่นอนครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพี่แชมป์เขาชอบเขาชอบสีแดงเหมือนผมเนี่ยเออเป็นไงนะพี่น้องก็ต้องชอบเหมือนกันแหละครับคล้ายๆกันนะครับไม่ใช่พี่แท้นะทุกคนบอกไว้ก่อนเดี๋ยวมีคนถามว่าเออพี่พี่เป็นพี่น้องแท้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับทุกคนใจเย็นนะโอเคต่อมานะครับผมต้องทำเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคนเดี๋ยวต้องทำแบ่งห้องก่อนนะทุกคนห้องห้องนี่เป็นอะไรมาพี่ปาแมวหมาใช่ไหมครับใช่ฮะโอ้เก่งมากๆเลยนะครับบ้าบอสิ้นดีฮะไม่ใช่ครับหยอกๆมาผมต้องการการแบ่งห้องทุกคนครับผมจะลองทำสไตล์ที่ผมไม่เคยทำดูนะทุกคนครับแบบมันน่าจะสวยนะผมว่านะมาลองดูนะทุกคนครับจะมีแบบว่าเป็นแบบห้องค่อนข้างจะไม่ส่วนตัวนะเป็นห้องแบบว่ามีกระจกปิดตรงนี้นะทุกคนเหมือนโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ทุกคนครับแบ่งโซนนะแบ่งโซนแบ่งเขตอะไรประมาณนี้ทุกคนนะนั่นจะบ้านเราได้ใหญ่ตรงนี้จะทำเป็นเราต้องแบ่งอาณาเขตกันตรงนี้ห้องน้ำไม่เอาแค่ไปฮะตรงห้องน้ำเราจะใหญ่ยาวนะครับยาวไม่ใหญ่นะครับยาวเล็กเล็กแต่เล็กเล็กเล็กแต่ยาวอะไรเงี้ยนะทุกคนงงอะไร
อะไรเนี่ย <laughs> คืออะไรอ่ะอะไรเล็กใหญ่ยาวอะไรงงอ่ะ
งงอะไรงงไปหมดแล้วน่ะ หมายถึงว่าห้องห้องเล็กแต่ยาวนะครับอะไรประมาณนี้ไม่กว้างอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มีความแบบว่าเนี่ยทุกคนลองสร้างดูนะทุกคนไม่ต้องมีกระจกกระจกเยอะนะครับเพราะว่า
อ๋อเหรอ นึกว่าอะไร
เฮ้ย ไม่ต้องติดกระจกเยอะครับเพราะว่าเป็นห้องน้ำนะฮะโอเคเรามีกระจกเป็นสีตรงนี้ครับปิดไว้ตรงนี้อ่ะสักนิดหนึ่งครับตรงนี้อ่ะเรียบร้อยฮะตรงนี้นิดนึงอ่ะมาเข้ากันตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องห้องรับแขกเออไม่เอาห้องรับแขกตรงนั้นตรงนั้นนะฮะตรงนั้นห้องรับแขกตรงนี้ห้องครัวตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนเราจะใหญ่นิดนึงนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมขอคิดดูนะครับว่าเราจะใช้เฟอร์นิเจอร์อะไรในการตกแต่งบ้างนะครับไปทุกคนครับเรารอมาสร้างเตียงนอนเล่นๆก่อนกันตอนนี้พี่ปาถึงไหนแล้วฮะตกแต่งหรือยังครับตอนนี้ตกแต่งอะไรใช่ไหม
ทำเป็น ข้างในแล้วค่ะ
อ่าโอเคตามครับทุกคนตรงนี้จะเป็นหัวเตียงของเรานะฮะประมาณสักหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่บล็อกตรงนี้อันนี้เป็นหัวเตียงเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนของเรานะทุกคนเตียงนอนผมใหญ่มากๆใหญ่กว่าห้องนี่ห้องผมนี่เตียงนอนนี่คือกินไปแล้วครึ่งหนึ่งอะทุกคนกินทั้งบ้านเลยนะครับแค่แค่แค่เตียงนอนอะป่ะของพี่แค่เตียงนอนก็สามารถกินแบบมันกินพื้นที่ไปแล้วทุกคนครับเออผมสร้างเตียงนอนอะไรของผมวะเนี่ยนะเราประมาณนี้ทุกคนครับนี่ครับเตียงนอนของผมนะฮะค่อนข้างจะค่อนข้างจะทุเรศหน่อยนะฮะทุกคนเพราะว่าเราหุบเตียงนอนหน่อยดีกว่าทุกคนครับสองบล็อกก็พอนะฮะมันเราจะมาหดเตียงนอนกันนะครับทุกคนโอเคเราจะลองสร้างเตียงนอนธรรมธรรมชาติดูนะฮะว่าโดยแบบว่าใช้บล็อก Minecraft ทุกคนนะว่ามันจะสร้างได้หรือเปล่านะเออหลายคนแบบว่าพี่ครับทำไมพี่ไม่ลองสร้างธรรมดาบ้างได้ฮะเลยสร้างธรรมดาให้ดูทุกคนครับนี่ครับเป็นไงทุกคนครับธรรมดาเราก็สามารถสร้างได้ทุกคนครับแต่อาจจะไม่สวยเท่าเฟอร์นิเจอร์นะเพราะเฟอร์นิเจอร์มันสวยงามมากๆอะไรประมาณนี้ทุกคนครับเป็นไงเตียงนอนผมก็แบบว่าค่อนข้างจะสำเร็จแล้วครับทุกคนนะฮะเออประมาณนี้นะครับทุกคนเราทำทางขึ้นนิดนึง
พี่แซมใส่ไลท์แมปไหมคะ
ใส่ครับใส่แล้วแมปของพี่ปาผมบอกเลยของพี่ปาต้องสวยมากแน่ๆเพราะว่าพี่ปาเขาตกแต่งสวยอยู่แล้วครับแล้วก็แต่แบบ พี่ปาเขาเป็นคนที่ทำแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ครับผมจะร้องไห้ผมไม่มีเฟอร์นิเจอร์ผมห้ามทำมันเป็นกฎกติกานะทุกคนครับอย่าอย่าซีเรียสกันนะฮะนี่ครับเตียงนอนผมสวยงามมากครับทุกคนเราต้องมีตู้หนังสงหนังสือนะฮะผมลองสร้างอะไรเล่นๆดีกว่าทุกคนครับเจอตู้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะเออเป็นประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็มันจะมีตรงนี้แหว่งมานิดนึงนะเหมือนเป็นแบบว่าเป็นที่ยื่นออกมาอะไรประมาณนี้นะทุกคนเชิบเดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้สึกแปลกๆนะฮะมาทุกคนผมจำได้แล้วฮะต้องวางอย่างนี้นะครับทุกคน <coughs> แวะไปดูคลิปพี่ปามานิดนึงนะฮะโอเคมาวางอย่างนี้ทุกคนครับแล้วก็วางเป็นแบบว่าเป็นชั้นอย่างนี้นะสามารถดูคลิปพี่ปาได้นะครับคลิปติ๊กติ๊กตองนะฮะติ๊กตอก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 ผิดผิดช่องผิดช่องมาทุกคนครับประมาณนี้นะมันเป็นแบบว่าชั้นเก็บของให้ผมตัวเตี้ยอย่างว่าอ๋อผมปรับตัวเล็กนะนี่เป็นไงทุกคนครับมันเป็นชั้นเก็บของเราสามารถใส่ของอย่างนี้แล้วเราก็ดันไปข้างในได้แต่ว่านี่เป็นแค่ของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคนเลยแบบสวยประมาณนี้ทุกคนนะมันมันก็ดูแบบว่าเป็นชั้นเก็บของได้นะฮะผมบอกเลยว่าสวยจัดๆนะฮะโอเคประมาณนี้ทุกคนครับเป็นไงสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โห
ตอก
ยอดจริงเลยนะฮะแล้วก็ต่อไปก็ทำเก้าอี้นะครับกงเก้าอี้นะครับผมเก้าอี้จะทำแบบหลายคนเคยชงเคยใช้แน่นอนครับทุกคนมาทำประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีโต๊ะนะครับเล็กนึงโอเคผมว่าโต๊ะติดเลยไหมติดมันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออประมาณนี้โอเค
เฮ้ยตู้เย็นดีไหมนะเฟอร์นิเจอร์มีแต่ตรงนี้
ได้ เอ้ยดูดิครับโอ้มีตู้เย็นตู้เย็นอะครับจะร้องไห้อะครับเออผมไม่มีอะไรเลยอะ <laughs> จะร้องไห้
โอ้ทิชชู่หรือแบบเป็นข้างบนก็มีไหม
เอ้ยมีทิชชู่ด้วยโอ้โหเกาแต๊ดแล้ววะโคตรดีเลยอ่ะผมไม่เห็นมีเลยผมจะร้องไห้ผมอย่างว่าผมก็มีดอกไม้ไว้ทุกคนนะไม่เป็นไรฮะถึงบ้านเราจะ มันจะเป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยเนาะนะทุกคนนะฮะนี่ครับเป็นห้องเล่นๆของผมนะฮะ
ดอกไม้ ที่นั้นไม่มีเงินทองพอเหอะ
มีเงินทอง เอ้ยต่อไปห้องเอ่อ living room นะฮะคือห้องรับแขกนะครับอ่ะผมลืมไปนิดนึงนะฮะว่าบ้านของเราเนี่ยลืมไฟไปได้ยังไงเนี่ยทุกคนบ้านเนี่ยครับทุกคนไฟในการตกแต่งนะครับเหมือนเออทุกคนน่าจะเคยตกแต่งนะแนวนี้นะครับทุกคนแบบว่าวางไฟประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้นะครับเหมือนคบคบไฟอะไรประมาณนี้ทุกคนครับอยู่แล้วครับผมแบบเป็นคนจนนะครับนี่เสียงใครขุดดินอะไรแถวนี้วะที่แบบไอเห็นชื่อคนนะครับ
อะไรอะไร
นะฮะทุกคนอย่าลืมกลับไปดูซีรีส์นี้ด้วยกันนะครับฝากกดติดตามซีรีส์นายตำรวจกับเด็กขายขนมปังด้วยนะครับเพิ่งลงเมื่อวานนะฮะฝากกดติดตามด้วยกันนะครับ
ได้แล้วครับ
นะฮะ บอกเลยว่าตั้งใจทำจะจัดบอกเลยว่า อี พี ที่แล้วสนุกมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ ผมรู้ว่าตอนนี้ผมเข้าใจนะครับว่าบางคนเนี่ยกำลังสอบอยู่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสอบผ่านสำเร็จนะครับสาธุนะครับอืมขอให้สอบผ่านทุกวิชานะไม่ติดศูนย์ไม่ติดรอใครที่เป็นเด็กประถมก็สู้ๆนะครับถึงจะไม่ติดศูนย์ไม่ติดรอแต่ก็ตั้งใจเรียนนะครับสู้ๆนะฮะโอเค
ใช่ตั้งใจเรียนตลอดนะจ๊ะ
มา ใช่แล้วครับมาต่อไปเราต้องทำเป็นเอ่อเป็นตู้นะครับเป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆทีวีทุกคนครับลองทำดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับประมาณนี้ทุกคนครับเป็นทีวีของเรานะฮะโอเคมาประมาณนี้นะครับมีเครื่องเล่นเสียงนิดนึงนะครับเราจะเล็กไปไหมเล็กไปนิดนึงนะฮะโอเคขอใหญ่นิดนึงนะครับขยายหน่อยโอเคประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วโอเคเป็นแบบว่าทีวีนะครับ
โอ้ที่ตั้งสบู่ตรงไหน
โอ้โหมีที่บ้านสบู่ครับจะร้องง่ายผมไม่มีอะไรเลยทุกคนนะฮะเฮ้ยผมเห็นผมเห็นอย่างนึงทุกคนครับผมอยากทำโซฟามากๆแต่โซฟาที่เราทำนี้เป็นโซฟาแบบว่าใช้ขนแกะทุกคนครับแล้วก็ใช้เตียงนะผมลองทำดูเห็น
ออนเซ็นตรงไหนดี
เออเห็น อือออนเซ็นเฮ้ยจะร้องไห้ครับมีคนแบบอดอดอดเฟอร์นิเจอร์ครับทุกคนนะฮะโอเคผมจะลองแบบว่าเป็นโซฟาดูเอ้ยเป็นไงทุกคนครับเป็นโซฟานั่งได้ครับทุกคนประมาณนี้นะเออเฮ้ยเราก็มีไอเดียแจ่มเหมือนกันนะครับเนี่ยนะฮะเป็นโซฟาทุกคนครับแล้วก็ติดป้ายตรงนี้นะฮะไม่รู้ติดเพื่ออะไรติดติดไปเถอะครับทุกคนเฮ้ยสวยนะเนี่ยทุกคนครับนี่ครับเป็นโซฟานั่งเล่นนะฮะประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบ
เพราะว่ามันต้องขยายออกมานิดนึงทุกคนครับประมาณนี้อ่ะแล้วก็ประมาณนี้น่าจะได้ครับทุกคนต่อไปครับผมเคยผมไปเห็นมานิดนึงครับทุกคนผมจะทำเป็นโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะของผมนะเป็นโต๊ะแบบว่าโต๊ะนั่งนะแต่ว่าเป็นโต๊ะไม่ใช่ธรรมดาทุกคนครับเป็นโต๊ะแบบใช้ armor stand นะฮะจะลองดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับประมาณนี้เดี๋ยว เออมันต้องดันบล็อกนะความจริงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองสร้างก่อนโอเคต่อไปลองดันบล็อกกันทุกคนโอ้โหต้องมีการดันบล็อกเกิดขึ้นเลยนะการแข่งสร้างแข่งสร้างผมไม่เคยลงทุนอะไรขนาดนี้เลยทุกคนครับมาลองดูก่อนนะครับทุกคนมันจะสวยหรือเปล่าแล้วก็ ฮึบ โอเคเฮ้ยได้อยู่ทุกคนโอเคดันบล็อกอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวมันต้องดันลงด้วยดันลงดันลงสักบล็อกหนึ่งนะฮะทุกคนเดี๋ยวลองก่อนโอเคฮึบ มันไม่ดันลงดันลงได้แค่นี้อ่ะลองดูว่ามันจะสวยหรือเปล่าผมลองลองดูก่อนนะครับทุกคนนะฮะโอเคลองดูครับทุกคนว่ามันจะออกมาสวยหรือเปล่านะฮะ วางไปฟึบแล้วก็ดันบล็อก เรียบร้อยฮะ โอเคแล้วก็วางเป็นแบบบล็อก slab นะฮะตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยมันก็ไม่เท่ากันเหมือนนะครับมันก็ไม่เท่าเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยไม่เท่าเฉยเลย
พี่แซมพูดนี่สร้างสร้างไม่เท่า
ความจริงมันต้องดัน ใช่ครับความจริงมันต้องดันลงมานิดนึงนะทุกคนครับแบบเนี่ยวางตรงนี้ทุกคนครับ เดี๋ยวผมลองแป๊บนึงนะฮะ โอเคครับทุกคนผมว่าผมไม่ใช้แล้วฮะผมมันทำยากเกินไปผมไม่ทำแล้วฮะเอาเป็นแบบนี่ทุกคนครับเป็นโซฟาธรรมดาครับแล้วก็ไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้ก็พอครับแค่นี้ก็สวยแล้วแค่นี้ก็สามารถชนะพี่ปาได้แล้วครับอืมนะฮะโอเคมาทำต่อดีกว่านะครับต่อไปต้องทำเกี่ยวกับอ่าว่าอยากมีต้นไม้ประดับเล็กๆนิดหน่อยนะครับในบ้านเรานะฮะก็ต้องทำแบบว่าเป็นนี่แล้วก็จะเป็นแบบใบไม้โอ๊กแหละครับอืมประมาณวางตรงนี้นะฮะสวยๆนิดนึงอ่าประมาณนี้นะครับ
ชุดเครื่องครัว
โอ้โหเขามีเครื่องครัวครับจะลองง่ายผมไม่มีอีกแล้วทุกคนนะฮะโอเคระวังตรงนี้นิดนึง
เป็นเคาน์เตอร์แล้วกันชั้นวางข้างบน
นี่ดูครับดูดูว่าเขาอดเกินนะครับอืมไม่ไหวเลยนะฮะโอเคต่อไปต้อง
ตู้เย็นสองประตู
อะไรยังไม่จบอีกนะทุกคนต่อไปเรามาตกแต่งห้องครัวดีกว่าเนี่ยครับ <laughs> จะลงง่าย มาครับทุกคนต่อไปห้องครัวนะครับห้องครัวเราก็ตกแต่งอะไรไม่ต้องเยอะมากครับทุกคนมาเราทำนี้แล้วก็จะแบบเหมือนจะเป็นที่อ่างล้างมืออ่างล้างจานอะไรว่าไปนะทุกคนเหมือนเป็นก๊อกน้ำนะฮะแล้วก็มีปุ่มเล็กๆน้อยๆไม่รู้มีมาทำไมนะฮะผมจะตกแต่งแบบตรงนี้เล็กน้อยนะครับเป็นห้องครัวแบบว่าเป็นฝาผนังฝาผนังห้องครัวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนนิดนึงนะฮะเปลี่ยน background หน่อยนะครับทุกคนประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็แบบว่ามีแบบคันแบบว่าเป็นแบบอ่างล้างมืออ่ะเป็นก๊อกเป็นก๊อกน้ำมาครับทุกคนประมาณนี้ทุกคนนะเราต้องแต่งเป็นก๊อกน้ำนะทุกคนแล้วก็มีตรงนี้นิดนึงอ่ะเราแบบว่าเป็นแบบเฟอร์นิเจอร์หน่อยนะครับแล้วก็มีตรงนี้อ่ามี มีแบบว่าเตาผงเตาเผานะฮะแล้วก็มีเนี่ยผมเคยตกแต่งบ่อยมากแต่ก่อนนะประมาณนี้ทุกคนครับเนี่ยห้องครัวของเราแค่นี้ก็พอครับเราใช้แบบว่าอย่างประหยัดคุ้มค่าแบบว่าเศรษฐกิจพอเพียงอะไรวันนี้ว่าไปนะทุกคนตรงนี้ด้วยครับทุกคนเออประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต้องมีโต๊ะกินข้าวนะครับ ตอนนี้พี่ปาเขาเราตกแต่งอยู่ผมดูเลยครับทุกคนตกแต่งแบบเฟอร์นิเจอร์สวยจัดอะไรเงี้ยเราแบบไม่มีครับเราแบบเรามาเป็นคนจนนะครับต้องอย่าลืมอย่าลืมเชียร์นะเชียร์บ้านใครนะทุกคนอย่าลืมเชียร์นะฮะโอเคต่อไปตกแต่งแบบว่าเป็นแบบนี้ครับทุกคนเป็นโต๊ะกินข้าวนะฮะมาตรงนี้ครับทุกคนนะประมาณนี้นะฮะโอเคผมว่าเราก็เสร็จแล้วประมาณนี้เอ้ยเหลือห้องน้ำห้องน้ำเราไม่เสร็จนะฮะห้องน้ำของเรานะครับแน่นอนครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเราจะตกแต่งห้องน้ำนะครับทุกคนมีเป็นอ่างอาบน้ำตรงนี้นิดนึงนะฮะเอ่ออ่างอาบน้ำผมก็จะทำประมาณนี้แล้วก็มีอ่างน้ำตรงนี้แน่นอนครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งที่คล้ายๆเหมือนเป็นก๊อกอะครับเป็นก๊อกน้ำประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ผมว่าผมทำวงจรอะไรนิดนึงนะเป็นแบบอาบน้ำอัตโนมัตินะครับทุกคนไม่ใช่อาบน้ำอัตโนมัติแบบกดโยกปุ๊บแล้วแบบน้ำลงมาอะไรเงี้ยนะเออประมาณนี้ทุกคนครับง่ายๆเลยเราก็ทำแค่นี้นี่ครับแค่นี้ครับทุกคนพออาบน้ำก็แค่นี้ครับเป็นไงอ้าวปุ่มหายเลยเออต้องวางไว้ข้างๆอ่าอย่างนี้ทุกคนครับพอจะอาบน้ำเดี๋ยวตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ครับทุกคนพอเวลาเราอาบน้ำเวลาเราอาบน้ำเราก็เปิดตรงนี้ครับเวลาเราไม่อาบน้ำเราก็ปิดนะครับเออแค่นี้พอครับทุกคนง่ายๆเลยนะเอาเป็นบล็อก slab เดี๋ยวทุกคนครับมันจะได้ลงไปอาบน้ำง่ายๆนะครับประมาณนี้โอเคเออขอเปลี่ยนกำแพงนิดนึงได้ไหมเฮ้ยบล็อก slab ไม่ได้เหรอเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราขอปิดตรงนี้น้ำนี้ก่อนนะทุกคนครับแล้วก็เปลี่ยนบล็อกตรงนี้ก่อนนะ ประมาณนี้โอเคแล้วก็บล็อก slab รู้สึกตรงนี้ยังไม่ได้นะแต่ก่อนผมใช้เฟอร์นิเจอร์แบบแนวนี้บ่อยมากวิธีอาบน้ำนะเพราะว่าใช้แต่เด็กนะทุกคนนะโอเคแล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้โอเคแล้วก็ ตรงนี้ออกแล้วก็เวลาอาบน้ำเราค่อยลงไปข้างล่างแล้วก็อาบน้ำประมาณนี้แล้วกันทุกคนเออง่ายดีพอจะปิดน้ำก็ เออก็ง่ายเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคลืมเปิดไฟนะครับปักไฟด้วยแล้วกันโอเคนั่นเดี๋ยวเรามาเจอทีตอนที่เฟอร์นิเจอร์ผมเสร็จแล้วกันผมว่าอาจจะตกแต่งอะไรเล็กน้อยนะครับเพื่อแบบว่าให้มันไม่โล่งเกินไปนะแล้วก็มาเจอตอนที่ตอนอีกทีตอนที่รีวิวเลยกันนะครับแล้วก็มาดูบ้านป่าด้วยว่าจะสวยเท่าผมหรือเปล่านะครับอะไรประมาณนี้นะนะครับโอเค
ไปกัน
ไปกันนะเชียวเทไปกัน เอาละครับทุกคนตอนนี้บ้านของพวกเราทั้งสองคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับบ้านป่าผมผมก็จะเป็นพี่เนยนะบ้านผมจะเป็นพี่แชมป์นะครับมาเรามาดูบ้านผมกันดีกว่านะครับมาดูก่อนมาดูก่อนมาเนี่ยป่าเป็นไงบ้านพี่แบบว่าทำแบบมีความแบบมี texture ครับแบบมีความแบบมีหลาย texture ครับทุกคนนะเป็นไงทรงผมกับ
เจ็ดเย่
ทรงผมแค่ทรงผมก็เท่แล้วครับอืมนะฮะ
มีการเดินออกมาด้วย
อย่าลืมคอมเมนต์นะว่าเชียร์บ้านใครนะมาเดี๋ยวเราไปดูนี่อ่ะดูบ้านเราเดี๋ยวนะครับมาข้างในก็แค่นี้ครับทุกคนไม่มีอะไรเลยนะฮะปามาดูเร็ว
ไหน
เนี่ยเสร็จแล้วครับไม่มีอะไรเลยฮะแค่นี้ไม่มีอะไรเลย
อ่าอ่าอ่า
หยอกเล่น
อ๋อพี่แซมอำน้องเล่นแน่เลยมันต้องมีกลไกที่ไหนสักแห่งนะ
นี่ ลงนี่ นี่กลไกง่ายเลยนี่ลงมาลงมาเนี่ยกลไกของพี่เนี่ยนะฮะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
เรามาลองดูบ้านพี่กันดีกว่าเนี่ยครับป่าบ้านพี่แบบโดยแบบไม่ใช้เฟอร์นิเจอร์ Minecraft เลยไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ Minecraft ไม่ใช่ไม่ใช้เฟอร์นิเจอร์ mod เลยนะครับนี่
อ๋ อ เจ๊เจ
เป็นไงโซฟาโซฟาแบบว่าใช้เตียงนอนนะครับอืมเป็นโซฟาเตียงนอน
๊ เฮ้ย
นะฮะ
ก็เอา
นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีทีวีนะครับจอใหญ่แล้วก็มีลำโพงข้างๆด้วยป่ะเป็นกล่องเรื่องเรื่องลำโพงนะใส่ซีดีได้นะครับประมาณนี้
เจ๊
แล้วก็จะมีตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับทุกคนห้องครัวนะมีครับก๊อกน้ำก๊อกน้ำเปิดปิดนะใช่ครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าเตาอบอบอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็จะมีที่โต๊ะแบบโต๊ะนั่งอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคมาตรงนี้ต่อมันจะเป็นแบบว่าจะเป็นโซนนั่งเล่นนิดนึงนะครับประมาณนี้
สวย ห้องน้ำอุ้ยชิคเก้ถ้ามีเฟอร์นิเจอร์ตั้งจริงๆคงสวยมากๆอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้มีเตียงนอนด้วย ตรงนี้มีเตียงนอนด้วยครับตรงนี้นะฮะลี่เนี่ยตรงนี้มีเตียงนอนแบบว่าประดิษฐ์เองนะครับแล้วก็บาร์ตรงนี้ครับห้องเสื้อผ้านะครับตรงนี้ฮะอันนี้คือความจริงอ่ะอยากให้มีกระจกแบบว่าสะท้อนมาแล้วเห็นเงาตัวเองมากเลยตรงนี้แต่มันทำไม่ได้นะเลยทำแค่กระจกแบบนี้พอนะครับเออนะห้องเสื้อผ้านะครับ
<laughs>
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ตู้เก็บของนะนี่ครับเป็นไงของพี่ปานะตู้นี้
เอ้ ยคุณคุณ
นะครับตู้นี้เคยพี่ปาเคยใช้อยู่นะอันนี้ครับ
แทนที่จะเอาไอ้นี้มาเป็นไอ้นี่อ่ะไอ้รูปอ่ะไอ้ติดไอ้
ไม่เป็นไรนี่ก็เหมือนกันนี่ได้เหมือนกันครับนี่ครับจะเป็นแบบว่าเป็นที่เก็บของนะตรงนี้นะเก็บของตรงนี้ได้นะครับทุกคน
ไอ้รูปอ่ะ เออ
นี่ความจริงเราทำตรงนี้ได้ไม่ไม่ทำใช่ไหมเลยอะทำอะไรเนี่ย
เอ้า
อ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรเพื่ออะไร เพื่ออะไรเนี่ยเออใช่ไหมเลยครับโอเคไปดูห้องน้ำ ดี ไอ วาย ผมดีกว่ามาทุกคนครับเข้ามานี่ครับห้องน้ำ
ไหน
ดี ไอ วาย นะฮะห้องน้ำประดิษฐ์เองตรงนี้จะมีแบบเป็นแบบอ่างนะครับสามารถมีก๊อกอ้าวเขาเปิดปิดตรงนี้ไปไหนวะ
อุ๊บ อือฮึ
อ๋อใครทุบก๊อกผมไปเนี่ยนิดนึงก๊อกหายนี่ครับตรงนี้ก๊อก นี่มาห้องน้ำ ดี ไอ วาย นะเป็นไง ดี ไอ วาย ประดิษฐ์เองนะห้องน้ำประดิษฐ์เองนะครับ
โคตรเอาอ่ะ
เคยใช้แต่ก่อนด้วยพี่เคยใช้จริงด้วยก่อนนะครับเออเวอร์ชันเก่าเคยใช้อยู่นะนี่ประมาณนี้ทุกคนเออโคตรเท่เดี๋ยว
อาบด้วย
เป็นไงโคตรเท่นะฮะให้ป้าดูส้วมส้วมสมัยเก่ามากสมัยย้อนยุคมากใครเคยเห็นส้วมแบบนี้ก็คือว่าไม่เด็กน่าจะน่าจะไม่เด็กกันแล้วนะทุกคน
ด้วย
นะส้วมแบบนี้ยังไงส้วมสมัยก่อนนะครับนี่ครับแล้วก็พอแบบขี้นะครับอื้อลงไปอื้อลงไปก็จะแบบมีลาวาทุกคนครับแบบทิ้งทิ้งของครับทุกคนมันแบบจำกัดกำจัดอ่ะกำจัดอุจจาระอะไรวะนี้ทุกคนครับเออเป็นก้อนขยะ
อ้าว อ๋อ เข้าใจแล้ว
เนี่ยอ้าวน้ำหาย อ๋อน้ำหาย
อ้าวแล้วพี่แซมวางนี้ทำไมโอเค
นี่โอเคประมาณนี้ทุกคนครับ โอเคเป็นไงกันบ้างครับสำหรับบ้านผมนะใครชอบบ้านสไตล์แบบบ้านสไตล์ง่ายๆนะก็อย่าลืมเชียร์บ้านผมแล้วกันนะทุกคนนะโอเคไป บ้านพี่ปาดีกว่า let's go นะนะนะ
ไปกัน
มาเร็ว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 ไหนออกมาเร็ว ออกมามา
โอเค
ในบ้านพี่เนยนะฮะโอ้บ้านพี่เนยสุดหรูทุกคนครับดูดิครับบ้านพี่เนยครับอืมดูดิ โอ้โหสวยเกินนะครับมีแบบการแบบ
อุ้ยมีการแบบรุ่นออกมาผม
ไล่สีนะฮะเออทรงผมสวยมากนะรีวิวหน่อยครับบ้านข้างในโอ้โหแค่ประ
อ่าเข้ามาข้างใน
แค่ประตูก็เป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วครับอืมโอ้โหแค่เข้ามาก็สวยแล้วครับเอ้ยกระตูนแคปปะเนี่ยอะไรปะเนี่ยโอ้แมวนะฮะเออกระดู
ใช่การ์ตูนแคทเนี่ยเวลาแบบว่าก่อนที่จะเออโอเคสมมติอ่ะเจ้าของบ้านไม่อยู่ดิไม่ใช่ดิสมมติสมมติแบบว่าต้อนรับก่อนก็มานั่งคุยเล่นๆตรงนี้ได้หรือก่อนจะเชิญเข้าบ้านไง
นะโอ้โหแค่เข้ามาก็สวยแล้วนั่งนั่งสัมภาษณ์ อ่ะ เออสวยเอา แค่แค่ภายนอกก็สวยแล้วครับมือตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครับอืมเพิ่งงง
อ่าพอเข้ามาในบ้านนะคะเห็นบอกว่าตรงนี้มันเหมือนรายการทีวีใช่ไหมอ่าตั้งกล้องไว้เลยแล้วกัน
โอ้สวยเกินดูดิมีเฟอร์นิเจอร์ครับมีชั้นวางของมีโต๊ะเก้าอี้นั่งมีต้นไม้เรียบร้อยโคตรเวอร์มีไฟด้วยครับทุกคนห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
ตรงนี้ ได้ก็ ประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ
โอ้ห้องนอนมีทีวีมีเสื้อผ้าครบเซตอะครับผมไม่มีอะไรเลยทุกคนโคตรงงเออ
อ่าพอตรงนี้เสร็จใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นตู้ปลาโชว์ปฏิทิน
โอ้โห
พวก
ผมไม่เห็นมีเลยอะครับผมไม่เห็นมีเลย
งานต่างๆแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะอ่ะ
เออ โอ้โหผมไม่เห็นมีเฟอร์นิเจอร์แบบนี้เลยอะครับ
เออมีเตาแก๊สนะ
เออถ่ายรายการทีวีไป
มีตู้เย็นนะคะ
โคตรครบเครื่องครับทุกคนที่ห้องน้ำชัวร์โอ้โหหรูเกินนะครับทุกคนห้องน้ำหรูเกินนะฮะ
พอเข้ามาใน นะ นี่ก็
มีสบงสบู่มีต้นไม้เรียบร้อย
จะทางนี้ใช่
เฮ้ย
ก็ประมาณนี้ค่ะที่อาบน้ำ
ง่ายๆแล้วครับทุกคนนะใครชอบบ้านป่าก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับรัวบ้านผมมายี่สิบเท่าทุกคนครับเอาบ้าโอเคคลิปนี้ถือว่าของปากของคอแล้วกันนะครับใครชอบบ้านใครอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไซโคนลาเฟลแล้วก็ใต้คลิปด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับโอ้ก็คราวหน้าเนี่ยอยากทำอะไรอีกหรือว่าอยากสร้างบ้านใครอีกก็สามารถคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมโอ้โหอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าเชียร์บ้านใครนะให้ถึงให้ได้หนึ่งบ้านผมให้ได้สองบ้านบ๊ายบายบ๊ายบายครับโอ้บ๊ายบายเร็วเอ้าใครเข้าวะ